ขุนแผนหลวงปู่ศิลป์ต่างจากขุนแผนพรายกุมารหลวงปู่ทิมที่มวลสารหรือความเฮี้ยน ผมรู้สึกว่ามวลสารน่ะแตกต่างกันชัดเจนนะ อย่างที่ผมเคยศึกษามาคร่าวๆอ่ะ ของหลวงปู่ทิมอ่ะ เขาบอกเขาเล่ากันว่าก็มีการใช้ผงพายแล้วก็เสกพายเสกเปลี่ยนภพภูมิใช่ไหมเขาใช้คำนี้นะหรือว่าบวชพายอะไรสักอย่างนะ ตรงนั้นอ่ะก็เป็นในสายของ หลวงปู่ทิมแต่ในสายของพระครูอ่ะ มันเป็น ออกแนวเขมร คำว่าแนวเขมรคืออะไร พี่ต้องเข้าใจก่อนว่า ศรีสะเกษอ่ะ พื้นฐานเดิมอ่ะ เขาก็คือเป็นชาวส่วย ชาวเขมร แล้วก็ชาวอะไรวะ อะไรสักอย่างอ่ะผมจำไม่ได้ละ คือพระครูอ่ะพูดได้สามภาษานะ เขมรส่วยไทยแล้วก็มันมีอะไรอ่ะลาวใต้ปะหรืออะไรตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ คือผมจะบอกว่าในพื้นที่นั้นอ่ะวิชาเขาเฮี้ยน วิชาเขาแรงมันเป็นวิชาสาย สายแรงอ่ะเป็นวิชาสาย dark อ่ะเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าเอาพูดภาษาบ้านๆเราอ่ะวิชาสาย dark ซึ่งผงอ่ะมันแรง นั่นแหละ
อันเนี้ยก็เป็นชื่อกลุ่มเฟซนะครับ ใครอยากรู้ว่าประสบการณ์บูชาเป็นยังไงนะครับ ลองเข้าไปในกลุ่มนี้ดูนะ ในสมัยก่อนอ่ะจะมีสมาชิกหลายคนนะครับ เคยพิมพ์บอกไว้อยู่นะ
และยิ่ง มีผงพรายกุมารมหาพูดมีผงมหาพูดเจ็ดตนถ้าพี่หลายๆคนถ้าเข้ามาไม่ทันอ่ะผมย้ำให้อีกรอบนะ ใน อี พี ที่ผมเล่าไปอ่ะผมลืมพูดถึงผงเนี้ยไป ผงมหาพูดเจ็ดตนน่ะเป็นผงที่พระครูอ่ะไปเอามาตามตำรามีหญิงสี่ชายสาม แล้วก็ยังมีอีกผงหนึ่งซึ่ง น่าจะเกี่ยวข้องกับที่พระอาจารย์ที่จับพลังอ่ะมาบอกผมอ่ะก็คือพายมีมหาศาลอ่ะ ผมเดาว่านี่แหละผมเจอคำตอบแล้วเพราะว่าไปเจอ ข้อมูลที่เคยบันทึกไว้อ่ะก็คือผง ดินกลางป่าช้าเจ็ดที่ นั่นแหละ มันก็เลยเป็นที่มาของว่าทำไมอ่ะพระอาจารย์รูปนั้นอ่ะ ถึงบอกว่าพายเยอะมาก ทั้งๆที่ตอนแรกอ่ะผมจำไม่ได้แล้วนะเรื่องดินเจ็ดป่าช้าไอ้ดินป่าช้าเจ็ดที่อ่ะผมว่าลืมไปแล้วเพราะผมไม่ได้มาเปิดดูใช่ป่ะ เออผมก็เลย พูดไปใน อี พี มีแค่ ผงพรายกุมารสายหลวงปู่ทิมกับ สายของที่พระครูทำขึ้นมาเป็นเด็กแฝด ซึ่งไม่ใช่จริงๆมีอีกนั่นแหละตามที่ผมบอกแต่ถ้าใครเข้าไปอยู่ในกลุ่มอ่ะ มันจะมีบอกอีกว่ามีอะไรมั่งแล้วก็มีผงพุทธคุณเต็มไปหมดเลยที่พูดอ่ะไม่ได้มีแค่แต่คำพูดนะ มันจะมีภาพด้วย ว่าผงแต่ละอย่างหน้าตาเป็นยังไง จะมีผงประกอบหมดเลยเนี่ยผมก็เอามาแหละเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูบางส่วน แล้วก็มีพี่ๆถามผมมาว่านำเลิกเป็นยังไงก็ประมาณนี้นำเลิกที่ผงกระดูกเยอะๆจะเป็นอย่างนี้ผมวงไว้เนี่ย จะขึ้นแบบนี้เลยผงกระดูกพาย แล้วที่ผมเล่าว่าเอาพระครูอ่ะ เอาผงพายไปเสกในโบสถ์อ่ะอันนั้นน่ะ ไม่ได้เกินจริงนะ เนี่ยมันมีภาพอยู่ ภาพเก่าอันนี้ผมก็เพิ่งไป search วันนี้นะ คือจริงๆคลิปที่พวกพี่ฟังกันไปสอง อี พี อ่ะ ที่ผมลงอ่ะผมไม่ได้ดูข้อมูลเก่าเลยนะ มันมาจากเซริบัมที่ผมอ่ะพอจะจำได้แต่มันอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างก็นิดหน่อย และก็ลืมไปก็คือเรื่องผงมวลสารทั้งหมดซึ่งวันนี้ผมก็เลยเพิ่งมา เพิ่งมากด search ดู ในกลุ่มที่ผมบอกไปอะแหละ ก็เลยเจอข้อมูลเก่าๆเต็มไปหมดเลย เนี่ยอย่างอะไรอะ ผงพายอะเนี่ยอย่างที่ผมบอก เนื้อผงพายล้วนสีเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยสีจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าพี่ๆสังเกตเห็นจุดขาวๆอ่ะมันคือเม็ดผงพายที่มันตำไม่ละเอียด มันไม่เชิงเป็นสีขาวอะครับ กระดูกคนน่ะพอมันตำไม่ละเอียดอ่ะ มันจะเป็นสีออกหม่นๆน่ะ นั่นแหละ เป็นเม็ดเม็ดกระดูกนะและส่วนไอ้จุดสีดำอ่ะ มันไม่ได้เป็นแค่ จุดเม็ดผงพายนะ จุดสีดำอ่ะคือ พระครูอ่ะบอกไว้ในข้อมูลที่ผมบันทึกไว้จุดสีดำคือผงมหาภูตเจ็ดตน เพราะว่ามาจากผงอัฐิก็คือผงที่ เป็นเท่ากระดูกแล้วอ่ะมันจะเป็นสีดำใช่ปะ นั่นแหละ จุดดำอ่ะคือผงมหาภูตเจ็ดตนซึ่งผมให้ข้อมูลไปอ่ะไม่ครบใน อี พี ก็เติมไว้ให้สำหรับใครที่ดูไลฟ์เกือบเก้าสิบคนเนี่ย